สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้แผ่นแปะ Fentanyl อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะ แผ่นแปะ Fentanyl เป็นยาแก้ปวดที่มีฤทธิ์แรง ใช้บรรเทาอาการปวดเรื้อรังระดับปานกลางถึงรุนแรง โดยตัวยาจะถูกดูดซึมผ่านผิวหนังอย่างต่อเนื่อง ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วันค่ะ ขั้นตอนการใช้แผ่นแปะ Fentanyl หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด ก่อนจับแผ่นยานะคะ ควรล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ สอง เลือกตำแหน่งบริเวณแปะยา ให้เลือกบริเวณที่ผิวหนังแห้ง สะอาด ไม่มีขน เช่น หน้าอก ด้านหลัง ท้องส่วนบน หรือแขนด้านบน หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีแผล รอยแดง หรือระคายเคือง สาม เตรียมผิวก่อนแปะยา หากมีขนบริเวณนั้นให้ใช้กรรไกรตัด หลีกเลี่ยงการโกน หรือป้องกันการระคายเคือง ห้ามทาแป้ง ครีม หรือโลชั่นก่อนแปะยานะคะ สี่ เปิดซองยา ให้ฉีกซองอย่างระมัดระวัง ห้ามใช้กรรไกรตัดแผ่นยาเด็ดขาด ห้า แปะแผ่นยา นำแผ่นยาออกจากซอง ลอกแผ่นพลาสติกออก แล้วแปะลงบนผิวหนัง กดแน่นๆ ประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อให้ยาแนบสนิทกับผิว หก ล้างมืออีกครั้งหลังแปะยา เจ็ด จดเวลาและวันที่ที่แปะยา เพื่อเตรียมเปลี่ยนยาในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงถัดไป ต่อไปเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนแผ่นยา ห้ามแปะในตำแหน่งเดิมซ้ำทันที ควรเว้นระยะห่างจากจุดเดิมอย่างน้อย เจ็ด วัน ทิ้งแผ่นยาเก่าโดยพับครึ่ง ให้ด้านยาชนกัน ใส่ถุงปิดให้มิดชิดก่อนทิ้ง ข้อควรระวัง หนึ่ง ห้ามใช้กับผิวหนังที่มีความร้อน เช่น ใช้แผ่นร้อน ประคบร้อน หรือไข้สูง เพราะอาจทำให้เกิดยาดูดซึมมากเกินไป สอง ห้ามตัดหรือแบ่งแผ่นยา สาม หากแผ่นยาหลุด อย่าแปะกลับให้ใช้แผ่นใหม่และแจ้งแพทย์ทันที สี่ เก็บยาให้พ้นมือเด็กและสัตว์เลี้ยง และที่สำคัญนะคะ หากมีอาการง่วง ซึม หายใจช้า หรือหายใจลำบาก ให้หยุดยาและรีบพบแพทย์ทันที การใช้แผ่นแปะ Fentanyl ตามคำสั่งแพทย์ทุกครั้ง และปฏิบัติตามวิธีใช้อย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพของยา หากมีคำถามเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์หรือพยาบาลนะคะ